ครับ สวัสดีครับ FC คนบางกามร้อยเอ็ดครับ แล้วก็วุฒิชัยอะไหล่เก่าร้อยเอ็ดครับผม เจอกันวันนี้ก็ ประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองครับ เนี่ย วันที่ 29 มีนาคมใช่ไหม พรุ่งนี้ 30 ครับ 30 เราออกงานรถแห่ครับ 3 คัน 4 คาบนะฮะ นี่ ตอนนี้ทีมงานกำลังเช็คดอกลำโพง กำลังตรวจสอบรถอยู่ครับ งานทุกงานเราใส่ใจทุกอย่างครับ ไม่ใช่ว่า ดังแค่ 2 ดอกก็ไปรับงาน ดังแค่50 50ก็ไปรับงานนี้ไม่ใช่แน่นอนสำหรับผมวุฒิชัยอะไหล่เก่าร้อยเอ็ดครับผมเต็ม 100% จ้างถูก ทำให้ร้อยจ้างร้อยทำให้หมื่นจ้างหมื่นทำให้ราคาหลักแสนไปเลยนะฮะสำหรับFC ที่จองคิวงานเข้ามาครับผมส่วนวันนี้เราก็มานี่นิวไดครับผมนี่คันนี้รถพี่สาวที่มาจากบัวขาวหรือว่ากุฉินารายณ์ครับบ้านคุย ตำบลสามขาอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะเอามาให้เช็คครับคือรถไม่ติดมีอาการวูบครับซึ่งในถังคลิปผมก็ปล่อยไปแล้วล่ะ ครับมันมีขี้ตมครับแล้วก็ปั๊มหัวฉีดปั๊มติ๊กพังนะฮะครับมีตมมีโคลนเหมือนกับไปเติมน้ำมันขวดมาหรืออะไรอันนี้ก็ไม่ได้ด่ามาหรือว่าด่าร้านค้านะแต่ก่อนผมก็ขายเหมือนกันครับน้ำมันขวดนะฮะ นี่ ก็จัดให้แล้วครับหลักฐานถึงจะไม่นั่งเฝ้าเราก็มีคลิปยืนยันครับเนี่ยจัดไปเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับเนี่ยเดี๋ยวเราส่งงานให้ เนี่ยทำงานครับแบตเตอรี่เรียบร้อยครับแล้วก็พิเศษก็คือนี่มาดูนี่ เราเปลี่ยนปั๊มเบรกให้ใหม่ครับเนี่ย ซึ่งแต่ก่อนป้าป๋าไม่มีเบรกหน้านะฮะนี่เราเปลี่ยนปั๊มเบรกครับล้างถังน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนปั๊มติ๊กใต้ถังแล้วก็ล้างถังน้ำมันครับให้ใหม่เบ็ดเสร็จนะฮะจบครับฟังเสียงกันครับ ตัวนี้แต่เตอเรียบร้อยครับแบตเตอรี่เรามีให้นะฮะปั๊มติ๊กเราจัดให้เรียบร้อยปั๊มเบรกโอเค ขี่ทดสอบวันนี้ก็ประมาณ10 กิโลก็โอเคผ่านครับสำหรับป้าป๋านะสบายใจนะครับของพี่สาวอยู่ที่บัวขาวนะฮะ มา ส่วนวันนี้ก็ จะจัดส่งซาเล้งครับเนี่ยซาเล้งคันนี้ก็ท่านไหนที่ชอบแบบนี้สามารถสั่งได้ครับ รถทุกคัน ที่เราโพสต์ขายหรือว่าลงขายมีเล่มเขียวให้ทุกคันนะฮะ ครับฝาก FC ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็พยายามกดติดตามไว้ครับจะได้มี รู้ความเคลื่อนไหวผมว่าไปไหนยังไงไปออกงานรถแห่ไหมทำงานไหมหรือว่านอนกลางวันนะฮะอันนี้คืออยากให้ FC ได้เห็นนะฮะ มีเล่ม วันนี้เราจะจัดส่งให้ครับอยู่ที่อำเภอเชียงขวัญนะฮะ รถ1คันราคาพิเศษไม่ต้องเปลี่ยนชุดสีมากครับแล้วก็ติดซาเล้งพ่วงข้างใส่กระจกใส่ตะกร้าเรียบร้อยเนี่ยโอเคเครื่องดีฟิตให้ใหม่ครับรับประกันนะฮะ อ่ะจัดไปอันนี้คิวที่2ครับผม ตัวนี้ เป็นเวฟ 110i ครับผมสตาร์ทมือฮะ เนี่ยเราจะพาดูฟังเสียงกัน อ่ะเดินรีวิวให้ก่อนตัวนี้สวยนะ ชุดสีใหม่ทั้งคันครับผม ขออนุญาตดับเสียงก่อนครับจะได้ไม่มีเสียงแทรกอ่ะตัวนี้ชุดสีใหม่ทั้งคันครับผมล้อแม็กหน้าหลังนะฮะ ล้อแม็กหน้าหลังท่อเสียเก็บงานใหม่ครับพ่นสีโครงตัวถังใหม่ครับชุดสีใหม่เรียบร้อยครับ เนี่ยตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของครับเพิ่งทำเสร็จไปข้อดีพิเศษก็คือสตาร์ทนิ้วจิ้มนะฮะเปิดกุญแจ แตรดัง ไฟเลี้ยวออก ครับผมต่ำสูงมีสตาร์ทนิ้วจิ้มครับนี่คำว่านิ้วจิ้มของผมไม่ใช่ว่าเขียนทะลึ่งไปจิ้มอะไรจิ้มนู่นจิ้มนี่นี่นิ้วจิ้มครับนิ้วจิ้ม ติด อันนี้ดับสตาร์ทขาได้ครับนี่สองระบบครับ ตามตัวนี้นิ้วจิ้มครับ นี่ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 25,000 บาทครับท่านไหนสนใจก็สามารถปิดจบได้เลยครับข้อพิเศษก็คือสามารถ โอนจดต่อทะเบียนใหม่ได้ครับนี่ มีป้ายทะเบียนเรียบร้อย มีเล่มใหม่เรียบร้อยครับผมเป็นชื่อท่านได้เลยอันนี้คือฝากครับสำหรับ FC ท่านไหนที่ต้องการเวฟ 110i สตาร์ทมือ หรือกดติดตามอยู่เห็นโทรหา2 ตอนที่แล้วประมาณ 2-3 เจ้าเนี่ยทักเข้ามาได้เลยนะฮะ 25,000 บาทครับ หรือจะไม่สบายใจให้มัดจำไว้ได้ครับแล้วก็โอนเป็นชื่อท่านแล้วให้ส่งก็ได้อันนี้คือฝาก FC ได้กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะฮะไม่ใช่ว่าพูดคำเก่าครับผม 2อยากจะให้มัดจำไว้1,000 2,000ก็ได้ในบ้านแล้วก็มีประมาณ ถ้าสตาร์ทเท้าจะมีอยู่2คัน ถ้าสตาร์ทมือมีคันเดียวแล้วก็มีเวฟร้อยตูดแหลมตูดเป็ดอย่างเช่นคันนี้ อยู่ประมาณ 5-6 คันนะฮะ จองไว้เลยชอบสีไหนดำแดงก็ได้ น้ำเงินดำก็ได้หรือน้ำเงินเทาอย่างนี้ก็ได้ตัวนี้เป็นชุดสีแต่งอธิบายคลิปก่อนไปแล้วนะ 13,500 บาทครับล้อซี่ลวดแต่ถ้าล้อแม็ก 15,500 บาทครับมีล้อแม็กอธิบายไปคลิปที่แล้วไปเลื่อนดูได้นะเนี่ย รถทุกคัน มันมีเล่มเรียบร้อยและข้อพิเศษก็คือ สามารถทำเล่มได้แค่วันเดียวนะนี่พี่ชายฝากโอนอยู่ที่บัวขาวครับ ทำวันเดียวเสร็จ แกคงจะงงแล้วเนี่ย ครับโอนจดต่อทะเบียนได้เลยเป็นชื่อท่านได้เลยหรือจะเอาแค่เล่มไปถือก็ได้นะฮะฝาก FC ด้วยครับผมมาเดี๋ยวฟังเสียงอีกเหมือนเดิมครับผมตัวนี้นิ้วจิ้ม จัดไปตัวนี้เป็นรุ่นคาบูสตาร์ทเท้าหัวฉีดเวลาพังก็ซ่อมแพงนิดนึงครับ 2,000 up 1,800 up 2,000 up